This call is now being recorded.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับบทเรียนออนไลน์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ อี พี นี้จะพูดถึงเรื่องร้อยละโดยมวลของธาตุในสารประกอบนะครับ ใครที่ยังไม่มีเอกสารนะครับ สามารถไปโหลดเอกสารตามลิงก์ที่ครูแนบไว้ได้เลยครับ การหาร้อยละโดยมวลของธาตุในสารประกอบนะครับ จะเป็นการหาองค์ประกอบของธาตุคิดเป็นร้อยละนะครับ โดยการเทียบจากสูตรโมเลกุลนั่นเอง สมมติว่าครูยกตัวอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นี้เวลาเขาคิดมวลโมเลกุลนะครับ ก็คิดจากคาร์บอนก็คือ สิบสอง บวกกับออกซิเจน สิบหกคูณสอง รวมกันก็จะได้เท่ากับ สี่สิบสี่ นะครับ คำถามคือมีคาร์บอนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่โดยมวล เราก็มาดูว่าคาร์บอนที่อยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์นี้ก็คือ สิบสอง นั่นเอง เทียบกับ สี่สิบสี่ แล้วคิดเป็นร้อยละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเปอร์เซ็นต์ weight by weight หรือร้อยละโดยมวลของคาร์บอนนะครับ ในสารประกอบนี้ในคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะคิดจาก สิบสอง ส่วน สี่สิบสี่ คูณกับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด นี่คือร้อยละโดยมวลของคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อ่ามาดูอันต่อไปนะครับ อันนี้คือกรดคาร์บอนิกนะครับ เรามาดูมวลโมเลกุลของมันก่อนนะครับ เอช สอง ซี โอ สาม ตรงนี้ก็จะเป็น สอง บวกกับ สิบสอง บวกกับ สิบหก คูณ สาม นะครับ ก็จะเป็น สี่สิบแปด บวกกับ สิบสอง บวกกับ สอง ก็จะได้เท่ากับ หกสิบสอง นะครับ คำถามคือมีออกซิเจนคิดเป็นร้อยละโดยเท่าไหร่โดยมวลนะครับ เราดูออกซิเจนอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ สิบหก คูณ สาม ได้ สี่สิบแปด สี่สิบแปด เทียบกับ หกสิบสอง ครับ อ่า เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนนะครับ ก็คิดเป็น weight by weight นะครับ สี่สิบแปด ส่วนด้วย หกสิบสอง แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สอง นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูโจทย์ฝึกทักษะความคิดรอบยอดกันนะครับ สมมุติว่านักเรียนเจอสูตรโมเลกุลที่แบบยากๆเลยนะครับ อยากจะรู้ว่ามีธาตุแต่ละชนิดเป็นองค์ประกอบร้อยละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ให้หาเป็นร้อยละโดยมวลนะครับ เปอร์เซ็นต์ weight by weight เลย อ่ะ งั้นเราลองมาคิดสูตรโมเลกุ อ่า มวลโมเลกุลจากสูตรนี้กันนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างยากนะครับ เราดูนะ ค่อยๆคิดไปนะครับ แคลเซียมคือเท่าไหร่ คือ สี่สิบ นะครับ อ่าบวกกับฟลูออรีนก็คือฟลูออรีนคือสิบเก้านะครับสิบเก้าคูณสองนะครับ ทีนี้ถ้ามีจุดข้างหน้าหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเราบวกมวลโมเลกุลตรงนี้เข้าไปอีกนะครับ มันมีสามคูณอยู่ข้างหน้านั่นแสดงว่าทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เลยถูกคูณด้วยสามครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนสามไว้ด้านหน้าอ่าเราค่อยหาตัวเลขกันนะครับ แคลเซียมสี่สิบห้อยสามนี่ก็คือสี่สิบคูณกับสามนั่นเอง บวกกับฟอสฟอรัสตัว P นี้สังเกตนะครับเขามีวงเล็บแล้วก็ห้อยสองข้างนอก นั่นหมายความว่าเขามีฟอสฟอรัสอยู่สองอะตอมนะครับ ทั้งหมดจะถูกคูณด้วยสามอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราคิดจากข้างในก่อน ฟอสฟอรัสสองอะตอมก็คือ สามสิบเอ็ดคูณสอง นะครับ บวกกับออกซิเจนแปดอะตอมนะครับก็คือ สิบหกคูณกับแปดนะครับ แปดมาจากไหนมาจากที่สี่กับคูณกับสองครับเอาออกจากวงเล็บครับ อ่ะลำดับต่อไปนะครับเราก็มาคิดข้างในวงเล็บให้เสร็จเรียบร้อยก่อน นะครับ ตรงนี้ ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้ อ่าหกสิบสองนะครับ ส่วนตรงนี้ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ อ่าบวก โอเคตรงนี้ข้างในทั้งหมดนะครับข้างในทั้งหมด คิดเป็น สามร้อยสิบนะครับสามร้อยสิบ ค่อยๆคิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสามร้อยสิบตรงนี้นะครับคูณด้วยสามนะครับเพราะมีสามคูณอยู่ด้านหน้า นะครับคูณสามเข้าไปนะครับ และก็บวกกับ ตรงนี้คูณกันได้สามสิบแปดนะครับ และก็บวกกับสี่สิบครับ ได้ หนึ่งพันแปด นะครับ รวมทั้งหมดละ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูแต่ละธาตุครับ ว่ามี มวลอะตอมเท่าไหร่ นะครับเราดูที่แคลเซียมก่อนครับแคลเซียมอยู่ตรงไหนในนี้บ้าง อยู่ตรงนี้ครับ อยู่เฉพาะตรงนี้เก้าและอยู่อีกตรงนี้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมวลอะตอมของแคลเซียมทั้งหมดนะครับ ก็จะเท่ากับสิบอะตอมคูณกับสี่สิบครับ ก็คือสี่ร้อย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราคิดเปอร์เซ็นต์ทีเดียว เราคิด เอ็ม ดับเบิลยู ของแต่ละตัวก่อน ฟลูออรีน เอ็ม ดับเบิลยู ของฟลูออรีนนะครับ ในนี้มีแค่สองอะตอมครับ มีแค่ตรงนี้เองนะครับ สองอะตอม ฟลูออรีนก็คือ เอ็ม ดับเบิลยู คือ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า คูณสอง นะครับ ก็คือของตรงนี้เป็นฟลูออรีนนะครับ ได้เท่ากับ สามสิบแปด อ่า ทีนี้มาดูอันอื่นครับ อย่าลืมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันมันจะต้องได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็คือได้จำนวนเท่านี้นะ ทีนี้เราดูธาตุถัดไปที่เรายังไม่คิดก็คือฟอสฟอรัสครับ ฟอสฟอรัสตัวนี้นักเรียนระวังด้วย ฟอสฟอรัสตัวนี้มีสามนั้นคูณอยู่ด้านหน้านะครับ และอยู่ในวงเล็บที่ทั้งหมดห้อยสองไว้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาตรงนี้ด้วย ฟอสฟอรัสที่ถูกห้อยสองนะครับ นะ ห้อยสองก็คือสาม สามสิบเอ็ดคูณสองตรงนี้นั่นเอง และถูกคูณด้วยสามเข้ามานะครับ พูดง่ายๆก็คือมีฟอสฟอรัสทั้งหมดหกอะตอมครับ หกอะตอมมาจากไหนครับ มาจากที่สามคูณอยู่กับฟอสฟอรัสสองอะตอมนะครับ ก็จะเป็นหกอะตอม เพราะฉะนั้น เอ็ม ดับเบิลยู ของฟอสฟอรัสเท่ากับ สามสิบเอ็ด คูณด้วยหกครับ อ่า ที่เหลือจะเป็นของออกซิเจน ออกซิเจนเดิมมีสี่ ห้อยสี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วยังถูกคูณด้วยสองเป็นแปด และถูกคูณด้วยสามเข้ามานะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ เอาไหมนะครับ เผื่อใครไม่ทันนะครับ ฟอสฟอรัส อ่ะ ออกซิเจนครับ ออกซิเจน ออกซิเจนตรงนี้มีสี่ คูณสองเป็นแปด นะครับ สามคูณเข้ามาอีก ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ สิบหก คูณกับ ยี่สิบสี่ นี่คือ เอ็ม ดับเบิลยู ของทั้งหมดนะครับ อ่า โอเค มาคิดของฟอสฟอรัสเมื่อกี้ก่อนนะครับ สามสิบเอ็ด คูณกับหก นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ อ่า แล้วก็ออกซิเจน สิบหก คูณกับ ยี่สิบสี่ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ นี่คือ เอ็ม ดับเบิลยู ของทั้งสี่ธาตุที่อยู่ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาคิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของแต่ละธาตุเลยนะครับ อ่ะ หาคาร์บอน อ่ะ ของแคลเซียมก่อนนะครับ ของเปอร์เซ็นต์ของแคลเซียมก่อน เปอร์เซ็นต์ของแคลเซียมก็คิดจาก สี่ร้อย หารด้วย หนึ่งพันแปดร้อย ครับ แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ ได้เท่ากับ สามสิบเก้าจุดหกแปด ครับ อ่า ต่อจากนั้นเราก็มาหาของ ธาตุตัวถัดมาก็คือของฟลูออรีนครับ ก็คิดจาก สามสิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งพันแปด คูณด้วย หนึ่งร้อย ได้เท่ากับ สามจุดเจ็ดเจ็ด ครับ ต่อมาเป็นของ ฟอสฟอรัสครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งพันแปด คูณกับ หนึ่งร้อย ได้เท่ากับ สิบแปดจุดสี่ห้า ครับ เหลือตัวสุดท้ายครับก็คือของออกซิเจน ออกซิเจน สามร้อยแปดสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งพันแปด คูณด้วย หนึ่งร้อย อ่า ได้เท่ากับ สามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ปัดเลยนะครับ ก็ จะได้เปอร์เซ็นต์ของแต่ละธาตุหรือร้อยละของแต่ละธาตุนะครับ อ่า ดังที่แสดงใน นะครับในชีตเลย นะครับ ต่อมา เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ อ่า โจทย์ข้อนี้ก็จะมีการประยุกต์นิดนึงนะครับ เอาสารไปทำปฏิกิริยาครับ เผาไหม้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ พบว่าได้คาร์บอนไดออกไซด์ได้ไอน้ำออกมา จากนั้นให้คำนวณหาร้อยละโดยมวล ของทั้งสามธาตุนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ อ่ะอย่างแรกเราสมมุติปฏิกิริยาของมันขึ้นมาก่อน สารตัวนี้มีคาร์บอนมีไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน แต่ไม่รู้ว่ามีอย่างละเท่าไหร่นะครับ ห้อย x ห้อย y แล้วก็ห้อย z เอาไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้ทำปฏิกิริยาเผาไหม้ก็คือทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนั่นเอง นะครับ ก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำออกมา ทีนี้เขาบอกว่าได้คาร์บอนไดออกไซด์มา ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัมนะครับ และได้ไอน้ำออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กรัมนะครับ นี่คือปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำนะครับ เราดูจากสมการนะครับ เราดูพิจารณาตรงนี้นิดหนึ่ง คาร์บอนที่อยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ในที่เดียวกันก็คือมาอยู่ในตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์หาคาร์บอนได้ครับ อ่ะเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้นะครับ ว่าถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เท่านี้ เขาจะมีคาร์บอนอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกัน ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์คิดจากมวลโมเลกุลที่เคยคิดไว้นะครับนะได้เท่ากับ สี่สิบสี่ นะครับ นี่คือมวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะมวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ สี่สิบสี่ กรัม เราจะสมมติขึ้นมาแบบนี้ คาร์บอนไดออกไซด์ สี่สิบสี่ กรัม เขาจะมีคาร์บอนอยู่ มีคาร์บอนอยู่ สิบสอง กรัมนะครับ ก็คือเป็นมวลอะตอมของคาร์บอนนั่นเอง เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาครับ ว่าตรงนี้นะครับ ถ้ามีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัม เขาจะมีคาร์บอนอยู่กี่กรัมนะครับ เขาจะมีคาร์บอนอยู่ตรงนี้ก็คืออ่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด คูณกับ สิบสอง แล้วหารด้วย สี่สิบสี่ นะครับ อ่าได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด นะครับ ครูเอาทศนิยม สาม ตำแหน่งนะ ตามน้ำหนักตัวแรกนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เราได้คาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่ามีคาร์บอนอยู่ในนี้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัม จากน้ำหนักเท่าไหร่ครับ นักเรียนดูตรงนี้ครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ตรงนี้ครับ สารตัวอย่าง ศูนย์จุดห้า กรัมนะครับ แค่นี้เราก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยหาเปอร์เซ็นต์ของทุกธาตุทีเดียวเลย เดี๋ยวเรามาหาไฮโดรเจนก่อน เมื่อกี้เราหาคาร์บอนได้จากคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ เราจะใช้วิธีการเดียวกัน หาไฮโดรเจนที่อยู่ในน้ำนะครับ อ่าเวลาคิด เอ็ม ดับเบิลยู ของน้ำเนี่ยนะครับ เอช ทู โอ น้ำเนี่ยมีมวลโมเลกุลเท่ากับ สิบแปด เราก็สมมุติตามมวลโมเลกุลของมันเลย น้ำ สิบแปด กรัม มีไฮโดรเจน สอง กรัมครับ มาจากไหน เราดูนะครับ ตอนที่เราคิด เอ็ม ดับเบิลยู ของน้ำ เราคิด สอง บวกกับ สิบหก ครับ มีคา มีไฮโดรเจนอยู่ สอง มีออกซิเจนอยู่ สิบหก เพราะฉะนั้นถ้าน้ำ สิบแปด กรัม ก็จะมีไฮโดรเจนอยู่ สอง กรัมนั่นเอง ทีนี้ตามที่เขาสมมติขึ้นมาเลยนะครับ น้ำ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ศูนย์ กรัม อ่า เราก็จะหาไฮโดรเจนได้ละ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ศูนย์ คูณ สอง หารด้วย สิบแปด นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นมวลของไฮโดรเจน ไฮโดรเจนที่อยู่ในนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กรัม อ่า เพราะฉะนั้นที่เหลือก็จะเป็นของอะไรครับ ของออกซิเจนนั่นเอง เราไม่ต้องเทียบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นออกซิเจนก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ครับ มาจากไหนครับ ศูนย์จุดห้า มาจากด้านบนนี้ครับ ถ้าเราลบคาร์บอนกับไฮโดรเจนออก ก็จะกลายเป็นออกซิเจนนั่นเองนะครับ ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด และก็ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ อ่า ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ด นั่นเองนะครับ ต่อมาลำดับต่อมาเราก็จะเอาตรงนี้ไปคิดเป็นร้อยละนะครับ ไปคิดเป็นร้อยละ เราดูร้อยละของคาร์บอนก่อน เพราะฉะนั้นครูจะคิดเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนแล้วกันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด ใน ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือจากสารตัวอย่าง สารตัวอย่างคือเท่านี้นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ กรัม เราเปรียบเทียบกันและเราคูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ ก็จะได้เป็นร้อยละออกมานะครับ ได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสี่ อ่า นี่คือของคาร์บอน ทีนี้เรามาดูของออกซิเจนบ้าง ของ อ่า ของไฮโดรเจนก่อนนะครับ ไฮโดรเจนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก เราเทียบกับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมครับ แล้วคูณ หนึ่งร้อย นะครับ ได้เท่ากับ สามจุดสอง นะครับ คือร้อยละ สามจุดสอง นั่นเอง นี่เป็นของไฮโดรเจน อันสุดท้ายก็คือเป็นของออกซิเจนครับ อ่า ออกซิเจน จะเป็นเท่าไหร่ ง่ายๆครับ เราเอา หนึ่งร้อย มาลบของคาร์บอนกับไฮโดรเจนออกก็ได้นะครับ หรือเราจะคิดแบบที่ครูคิด อ่า เมื่อเหมือนสองอันที่ผ่านมา ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ด นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย อ่า ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดสี่ นะครับ นี่คือร้อยละของธาตุในสารประกอบนะครับ อ่า ทีนี้นักเรียนลองไปฝึกนะครับ ดูนะครับ ดูโจทย์อีกสองข้อลองดูนะครับ นะ ว่ามีร้อยละของธาตุในสารประกอบนี้เท่าไหร่ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ